อือหือดูความน่ากินฮะก๋วยจั๊บหมูกรอบ
อันนี้ขอให้เรียกว่าเกาเหลาหมูกรอบ
เออ เหมือนเลยดูดิหมูกรอบเน้นๆอ่ะ
อืม
อื้อหือ
เอาจริงคือชอบเครื่องในของที่นี่เขาว่ากินกับน้ำซุปหอมๆนะคือดีมาก
นี่ฮะทั้งเลือดทั้งไส้ฮะ ชามหนึ่งก็คือ เนี่ยมาแบบนี้เลยเจ็ดสิบบาทดูให้ดูอันนี้จะเป็นไข่หมูกรอบ หมูกรอบตับเลือดไส้เต้าหู้หนังหมู พูดหมดปะเนี่ย พูดหมดยัง
หมูกรอบเขาชิ้นหนึ่งก็คือยาวไปประมาณเมตรครึ่งแล้ว
<laughs> ยาวช้อนอีกดูดิ นี่ฮะวันนี้พามากินก๋วยจั๊บฮะน้ำข้นๆนะครับ ทั้งเลือดทั้งเต้าหู้ดึงๆแบบนี้นะครับกลิ่นหอมมากเลยนี่ฮะให้ดูหมูกรอบของที่นี่ฮะหมูกรอบแบบมันน้อยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นไส้ใหญ่นะครับ ที่นี่มีไส้หยงไส้ใหญ่ อันนี้เป็นหัวใจใช่ไหมจ๊ะ
หัวใจค่ะ อันนี้คือลิ้นค่ะ
อ่าหัวใจ อุ้ยมีลิ้นหมูด้วยเธอเธอ
คือตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่อยู่ตรงถนนเส้นพัทยากลางเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่พัทยากลางสายสามเนี่ยจะทะลุไปสายสามเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆสี่แยกเลย ให้ดูความน่ากินครับ อือหือทั้งหมูกรอบนะฮะไส้หยงไส้ใหญ่น้ำหอมๆแบบนี้โอ้โหดูโอ้ยเลือดดึงๆเธออ่ะของเธอได้แล้วเอาไป <laughs> เอาไปรอก่อน
อันนี้คือรออยู่หน้าหม้อเลย
ใช่รอหน้าหม้อเลยกดดันแม่ค้า
ไม่กดดันเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะชอบมามาเลยค่ะ
<laughs> อ่า นี่ครับให้ดูความน่ากินฮะโอ้อันนี้เราสั่งพิเศษไปนะชามละเจ็ดสิบใช่ไหมจ๊ะพี่
โอเคค่ะ เจ็ดสิบห้าชามละเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทอ่ะปะปะปะไปนั่งกินอืมโอ้ยมีหนังหมูด้วยอ่ะ
ใช่มีหนังหมูมีลิ้นใช่ไหมแล้วก็มีตับมีหมูกรอบ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะก๋วยจั๊บใส่ลิ้นหมูอ่ะเอาจริง
ใช่เอาจริงเขายังไม่เคยกินลิ้นหมูเลย
ใช่ ลิ้นหมูที่แบบใส่มาในก๋วยจั๊บอ่ะนี่นี่นี่มีหนังหมูด้วยคอลลาจงคอลลาเจน
นี่ไงลิ้นหมูลิ้นหมู
อ่าเอากินเลย อืม
อืมอืมมันมีความกรึบๆเนาะ
มันกรึบกรึบ ใช่ นี่แล้วดูหมูกรอบเขาให้มาแบบไม่กักเลยนะ
สองชิ้นไปเลย
นี่ฮะ ให้ดูฮะอ่า โอ้โหชอบชอบ
ร้อนก็ไม่ไหวอะให้ดูไส้ใหญ่เขา
อือหือมาชิ้นใหญ่มาก อืมไส้ใหญ่ต้องคนทำเป็นนะทำไม่เป็นมีกลิ่นนะ
อืม ใช่ถ้าทำไม่เป็นมีกลิ่นจริงๆเนี่ยดูเลือดดูเลือด
นี่ นี่ ดูเลือดฮะ อืม
อืมเออเอาดีน้ำซุปเขาดีอ่ะเราชอบตรงที่เส้นเขาเอามาเป็นตัวตัวเลยอะไม่ได้มาแบบเละๆเนาะ
ใช่ นี่แบบนี้ เส้นไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เล็กๆหน่อย
ใช่
นี่พี่สั่งมาให้เธอแล้ว จานละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ จะเป็นหมูกรอบล้วนๆเนาะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
มีน้ำจิ้มหวานให้ นี่
ขอลองกินเปล่าๆก่อนเนี่ย
อ่ะกับน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด
อ่า ไปฮะ อือหือ เสียง <laughs>
อืมเธอกรอบ ให้ดูก่อน
มันเขาจะไม่ได้เยอะเนาะเออ
มันเขาน้อยจริงอืม
ดีแบบเนี้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาคือปั่นมาละเอียดอ่ะมันจะแบบเผ็ดเปรี้ยวเลย
อืม นี่ฮะ กินก๋วยจั๊บมันต้องใส่หมูกรอบแบบนี้ฮะ ใส่ลงไปเลย <laughs> หมูกรอบท่วมๆ ไม่ต้องสั่งแยกกินแล้วนะ <laughs> อื้อหือ ดูความน่ากินฮะ ก๋วยจั๊บหมูกรอบ
อันนี้ขอให้เรียกว่าเกาเหลาหมูกรอบ
เออ เหมือนเลยดูดิ เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ อร่อย
อืม แล้วน้ำซุปคือหอมมาก
นี่ฮะ
เอาจริงคือชอบเครื่องในของที่นี่เขาว่ากินกับน้ำซุปหอมๆนะคือดีมาก
นี่ฮะทั้งเลือดทั้งไส้ฮะ อืม ร้านก็เพิ่งเปิดใหม่เนาะ
ใช่
เรามาลองเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเธอ
อะไร หัวใจหัวใจน่าจะหัวใจนะ
อันเนี้ยหัวใจเหรอ
ไปลองดู เธอมีหัวใจเปล่า พี่ไม่มีแล้วนะ พี่ให้เธอไปหมดแล้วฮันนะ <laughs> นี่อันนี้คือของผมนะ ชามหนึ่งก็คือ เนี่ยมาแบบนี้เลย เจ็ดสิบบาท ดูให้ดูอันนี้จะเป็นไข่หมูกรอบ หมูกรอบตับเลือดไส้เต้าหู้หนังหมู พูดหมดปะเนี่ย พูดหมดยัง ไม่รู้เขามีอะไรอีกนะ เฮ้ยนี่นี่นี่ขอลิ้นหมู ลิ้นหมูลิ้นหมูเธอ ชิ้นใหญ่ๆฮะ ไปฮะ ขอลองไปฮะ อืม อืม
จะกรึบๆเนาะ
ใช่ อร่อยนะ
ของโปรดเราเลย
อือหือไส้หมูกับหัวใจนะฮะ ต้องกินหัวใจหมูหน่อย อืม
ไม่ขาวเลยเนาะ
เลือดคือของโปรด เลือดนี่คือแบบ ไปร้านไหนถ้ามีนี่คือทีเด็ดอ่ะ อืม นุ่ม ร้อน เก็บความร้อนโคตรดี <laughs> คือน้ำซุปอ่ะ แล้วแต่คนชอบนะปรุงไง คือเราอ่ะใส่แค่พริกกับน้ำส้มเนาะ
ใช่
มันจะมีความเค็มนิดๆอยู่แล้ว พวกก๋วยจั๊บอ่ะ อืม จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้เธอเป็นไหมเราชอบกินแบบนี้น้ำแบบนี้มากกว่าเนาะ
อร่อยมาก ใช่ มันจะมี น้ำใสๆที่พริกไทยเยอะๆอ่ะแต่เราอ่ะชอบน้ำแบบเนี้ย
อืม
น้ำที่เป็นสีดำๆไม่น้ำข้นนะ
อืมเขาเรียกน้ำข้นใช่
ใช่ไหม เนาะ เนี่ยมันจะอร่อยอ่ะ ดูดิ มันจะมีพวกเครื่องในข้างในอะไรแบบนี้ กินแล้วมัน
แล้วหนังหมูเขาก็ทำมาดีเนาะเธอเนาะ
ใช่ ใช่ อืม อร่อยจริง อร่อยจริง
ใครอยากกินแบบเรานะทุกคนแนะนำสั่งหมูกรอบมาใส่เพิ่มเลยหนึ่งร้อยบาทคือได้เยอะมาก
เยอะจริงดูดิ <laughs> หมูกรอบเน้นๆอ่ะ
อืม เอาจริงอยากสั่งลิ้นหมูเพิ่มมาสั่งเพิ่มได้ป่ะเธอ
สั่งเพิ่มได้ไหมฮะ พี่ครับ ถ้าสั่งลิ้นหมูแยกเพิ่มได้ไหมฮะ สามารถทำได้ ได้เหรอ ได้เหรอ จะกินอันนี้ให้หมดก่อนเถอะ <laughs> ไปฮะ อืม ใครอยากกินอะไรก็สั่งเพิ่มพี่เขาได้นะ พี่เขาบอก
ใช่
อ่า อื้อหือ ชามนี้ก็น่าจะจุกแล้วนะเธอ หมูกรอบร้อยหนึ่งอ่ะ
เยอะมาก
<laughs> แล้วดูแต่ละชิ้นดิ คือชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วมันน้อยด้วยดูเห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ
ใช่
นี่เป็นแบบนี้เลย อืม จริงๆพี่จะสั่งมากินกับน้ำจิ้มนะ เธอซัดซะหมดละ
อืมแต่กินมันก๋วยจั๊บก็อร่อยเธอเพราะน้ำซุปเขาแบบหอมเข้มข้นดีหน่อยเนาะ
<laughs> เนาะ ใช่ ดูดิ เส้นไว้จุกอยู่ตั้งนานแล้วยังเป็นตัวอยู่เลยเนาะ
อืมเส้นแบบไม่เละเลย
ใช่ อืม อันนี้เป็นสามสหายฮะ ทั้งลิ้นทั้งไส้ทั้งเลือดนะฮะ โอ้โห ไปฮะ อืม very good มาก very good จริง ดูหมูกรอบก่อน สะใจมากแม่ หมูกรอบคือ อืม
ชอบมันน้อยอะเนาะ
ใช่ อร่อยแล้วชิ้นหนึ่งโคตรยาวเลยดูดิ <laughs> ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยเนาะ นะฮะ อืมจริงๆที่ร้านเขาจะมีเป็นข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงอะไรแบบนี้ด้วยนะชื่อร้านดุจทองนะฮะเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่นะเรามาลองอยู่ใกล้ๆสี่แยกสายสามแบบเนี้ยตรงพัทยากลางนะฮะหาง่ายๆที่จอดรถก็จอดข้างทางแบบนี้แหละ
หมูกรอบเขาชิ้นหนึ่งก็คือยาวไปประมาณเมตรครึ่งแล้ว
<laughs> อยากช้อนอีกดูดิ มาแบบมันน้อยๆแบบนี้เนาะ
ใช่
อืม เด็ดดวงร้านนี้เขาเปิดกี่โมงก็ไม่รู้พี่ร้านพี่เปิดกี่โมงจ๊ะพี่
เจ็ดโมงถึงอ่าห้าโมงเย็นค่ะ
เจ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะฮะมีเบอร์โทรไหมครับผม
อ่าศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองหก
แปดสองหก
เก้าสี่ห้าสาม
เก้าสี่ห้าสามนะฮะร้านอยู่ติดถนนแบบนี้ใครอยากตามรีบโทรมาก่อนนะเผื่อร้านปิดร้านเปิดอะไรเช็คดูอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่ตอนเนี้ย สั่งเพิ่มไหมเธอเขากินยุบลงไปเยอะมากกินเข้าไป
เอาให้หมด เอาเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนเนี่ย <laughs> จะคิดจะสั่งเพิ่มอีกแล้ว